สวัสดีค่ะมารีวิวเหรียญที่ส่งมาจากคุณสมชาย นะคะ ป้านาก็แกะออกแล้วตัดออกแล้วเป็นนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ คุณสมชายส่งอะไรมาบ้างมาชมกันเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสมชายที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาให้ป้านาถค่ะ โอ้เหรียญนี้เลยนะคะ เหรียญที่ ป้านาถต้องการและหลาย ๆ คนก็ต้องการเนี่ยค่ะ เหรียญนี้นะ ขายได้ทุกร้านแหละ ร้านไหนก็รับซื้อนะคะ ไม่ใช่ร้านป้านาถร้านเดียวค่ะ ทุกร้านรับซื้อจริง ๆ นะคะ เหรียญครุฑ ค่ะ แต่เขาเลือกที่จะส่งมาขายป้านาถก็แสดงว่าเขาดูจนเข้าใจแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ไว้วางใจป้านาถค่ะ เหรียญครุฑ10 บาท2สีนะคะ รับซื้อเหรียญละ 80 บาทค่ะ เดี๋ยวเปิดมาเจอเหรียญอะไรมานะ เปิดเจอเหรียญอะไรป้านาถบอกราคาเลยเนาะ เหรียญที่คุณสมชายส่งมานะคะ ไม่ จำนวนไม่เยอะนะคะจำนวนไม่เยอะแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะ ของเนี่ยค่ะที่ป้านาถบอกว่า สะสมเหรียญนะ ถ้าจะเก็งกำไรหมายถึงสะสมไว้เพื่ออนาคต เพื่อที่จะให้มีกำไรในวันข้างหน้านะคะ อันดับแรกเลยคือเหรียญผลิตน้อยหายากค่ะ เหรียญผลิตน้อยหายากนี่ยังไงก็มีราคาแน่นอน อันดับสองก็ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม ค่ะเหรียญอย่างเหรียญครุฑเนี่ย ไม่ใช่เป็นเหรียญผลิตน้อยหายากนะคะ เหรียญนี้ผลิตเยอะมากค่ะจำนวนผลิตถึง5 ล้านเหรียญ ฟังไม่ผิดนะคะ ถึง5 ล้านเหรียญค่ะ เหรียญครุฑ10 บาท2สีที่ระลึกจำนวนผลิตถึง5 ล้านเหรียญแต่ด้วยความที่เขาเป็นครุฑเขาได้รับความนิยมค่ะ ราคาจึงไม่ตกนะคะ ขายได้ตลอดค่ะ ขายร้านไหนได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องขายร้านป้านาจริง ๆ ค่ะ ที่ป้านาพูดอ่ะเขาไว้ใจเขาถึงได้ส่งมาขายเนาะค่ะ เป็นเหรียญที่ ร้านไหนก็รับซื้อนะคะ ขายร้านใครก็ได้ นะคะ นี่อีกเหรียญหนึ่งค่ะ เป็นเหรียญที่ขายร้านไหนก็ได้ ร้านใครก็รับซื้อเช่นกันนะคะ เหรียญ5 บาทค่ะ เหรียญ5 บาทปี2546เหรียญนี้ก็ผลิตน้อยตัวติดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ อย่าง FC ท่านนี้นะคะ คุณสมชายเนี่ยเหรียญนี้เหรียญ5 บาทปี46มา4เหรียญ4เหรียญก็ได้ไปแล้ว1,000 บาทเห็นไหมคะ หน้าเหรียญก็คือ20 บาทเองเนาะ5 บาท5 บาท4เหรียญก็20 บาท หน้าเหรียญคือ20 บาท แต่ส่งขายได้ถึง1,000 บาทเห็นไหมคะเขาเก็บของที่ เก็บเหรียญที่ มีราคานะคะ มีความนิยมและก็ตัวติดผลิตน้อยหายาก5 บาท46นี่คือตัวติดผลิตน้อยหายาก แล้วก็อย่าง10 บาทครุฑนี่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะคะ เหรียญกระแส เหรียญกระแสนะคะเนี่ยเหรียญกระแสเนี่ยเขาถ้าคนเข้าใจเรื่องกระแสนะเขาจะไม่เก็บ ค่ะจะซื้อมาขายไปจะเจอได้ก็ขายเลยไม่ต้องเก็บ ถ้าเหรียญกระแสเพราะว่าถ้ากระแสเขาตกนะคะเหรียญเขาก็จะราคาก็จะตกแต่ถ้ากระแส ยังอยู่เหรียญก็ยังมีราคาอยู่อย่างเหรียญ5 บาทปี46เนี่ยไม่ใช่เหรียญกระแสแต่เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากอันนี้เก็บได้เลย ค่ะ จำนวนผลิตนะคะ5 บาทปี2546เพียง 182,000 เหรียญเท่านั้นผลิตน้อยหายากจริงๆค่ะอันนี้น่าเก็บได้มีอนาคตค่ะ และพอลาเขาหาเหรียญไปเข้าชุดใช่ไหมคะเหรียญที่หายากเหรียญที่ผลิตน้อยอ่ะเขาจะขาด ก็จึงมีความต้องการสูงราคาก็ได้ตามความต้องการ ค่ะ นะคะแล้วมาดูอันอื่นๆต่ออันนี้ เลื่อนไปตรงโน้นหน่อย อันนี้จะเป็นเหรียญ 10 บาทพศค่ะ10 บาทพศที่ป้านาถรับซื้อก็จะมี31 41 42 43 34อย่างที่ป้านาถพูดตลอดนะคะ31ก็ราคารับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 อันนี้จะเป็นเหรียญอะไรเนาะ10 บาทปี41นี่ไง มาทั้งสิ้น6เหรียญนะคะ6เหรียญ10 บาทแต่อันนี้แบบนี้ปกติแล้วไม่รับนะคะแต่มาแล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะทุกคนถ้าจะส่งเหรียญมาแบบนี้ป้านาจะไม่ให้ราคานะคะไม่ให้ราคา เนี่ยค่ะ ถือว่าชำรุดนะคะแล้วขายต่อไม่ได้แน่นอนเหรียญแบบนี้ค่ะ เหรียญ5เหรียญ10 บาทค่ะปี25โอ้นี่ชำรุด2เหรียญ แต่อันนี้ไม่เป็นไรให้ไปแล้วเพราะว่าคุณสมชายเขาเป็น FC เก่าเขาส่งมาขายตลอดเขาส่งมาให้ป้านาตลอดนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญ5 บาท46แล้วก็เหรียญ10 บาทปี41เหรียญ10 บาทถ้าเป็น2เหรียญแบบนี้นะคะทุกคน ไม่ให้ราคานะคะอย่าส่งมาค่ะถือว่าเป็นชำรุดนะคะ เหรียญตำหนิแบบนี้นะคะเหรียญปกตินะคะเหรียญรับซื้อเหรียญละ60 บาทค่ะ10 บาทพศ2531รับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 10 บาทปี2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท10 บาท2542รับซื้อ20 บาท2534รับซื้อ20 บาท2534 43รับซื้อ15 บาท53 15 บาทค่ะนะคะเหรียญ10 บาทรับซื้อตามนี้ค่ะนอกจากนี้ไม่รับซื้อเลยนะคะนอกจากที่บอกมา ไม่รับเลย อันนี้ก็จะเป็น10 บาท 10 บาทปี2534รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนนะคะ ดูเพียงพศอันนี้ก็ชำรุดเนาะ นะคะ คุณสมชายถ้าชำรุดแบบนี้มาเที่ยวหลังป้านาถไม่ให้แล้วนะ เหรียญชำรุดขายต่อไม่ได้ค่ะ นะคะ เพราะเขาเหรียญก็มีส่วนต่างถ้าแบบนี้ให้10 บาทเท่าหน้าเหรียญนะ ถ้าเหรียญชำรุดมาคราวนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าเหรียญมานะคะ ถ้าชำรุดนะคะ ให้10 บาทเท่าหน้าเหรียญอย่างนี้เขากินผิวไปแล้วอะค่ะเขากินเนื้อไปแล้ว เนี่ยนะคะเขาเข้าไปในผิวแล้ว แก้ไขไม่ได้ค่ะ เป็นตีชำรุดไปเลย เหรียญ10 บาทปี2534ค่ะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท 31 500ถึง 1,000 41 60 บาท 42 20 34 20นี่ค่ะ 34นี่ก็เท่ากับ 42 ราคาเท่ากันนะคะ ในราคาเหรียญละ20 บาท ถ้าท่านใช้ไปใช่ไหมคะ ท่านก็ใช้10 บาทค่ะ ส่งขายไปหน้าได้20ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะ ส่งขายไปหน้าไม่ต้องดูอะไรเลย ดูเพียงพศผลิตเท่านั้น เหรียญที่ส่งมาเที่ยวนี้ไม่สวยนะคะ บอกเลยนะคะ คุณสมชายถ้าดูอยู่นะคะ เหรียญไม่สวยค่ะ อันนี้ก็ชำรุดนะคะ เหรียญนี้ก็ชำรุด เหรียญนี้ก็บิ่นเยอะค่ะ เหรียญนี้ก็ชำรุดหมดทั้ง4เหรียญเลยนะคะพศ2534ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องส่งมาค่ะ ป้านาบอกแล้วว่าขายต่อไม่ได้ไม่รับซื้อนะคะ ถ้าเหรียญแบบนี้ขายต่อไม่ได้ อันนี้เห็นไหมคะป้านาก็เข้าเนื้อไปแล้ว40 บาท เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยป้านาได้เท่าหน้าเหรียญ40ขายได้นะ แต่ป้านาก็ให้เขาค่ะ20 บาท